Honda พลิกกลับเกม EV ด้วย Zero Alpha ลุยตลาดไทย คุณคิดว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรในอนาคต Honda มีโอกาสกลับมาคว้าแชมป์หรือไม่ หลังจากที่ตลาด EV ถูกเจาะโดยผู้ผลิตจากจีน Honda ยักษ์ใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่น ยอมรับว่าพวกเขาพลาดโอกาสบางส่วน แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาแพ้ ด้วยการเปิดตัวรุ่น EV ใหม่ Zero Alpha ที่งาน Japan Mobility Show 2025 Honda ส่งสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้กลับมา แต่ที่น่าสนใจคือ Honda ไม่ได้เน้นแค่รถ EV แต่พวกเขายังมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ และระบบบริการจัดการพลังงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นจุดแข็งที่พวกเขาสร้างสะสมมาตั้งแต่ยุครถไฮบริด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาด Honda ไม่ได้ละเลยตลาดไทย พวกเขามีแผนเปิดตัวรุ่น EV ใหม่ 2 รุ่นคือ Zero Alpha และ Zero SUV ในตลาดไทย โดยเฉพาะ Zero Alpha ที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่งาน Japan Mobility Show 2025 อย่างไรก็ตามจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งคือ ราคาของ Zero Alpha ที่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ ซึ่งอาจจะสูงกว่าค่าสำหรับตลาดไทย คุณคิดว่าเทคโนโลยี และคุณภาพของ Honda จะสามารถชนะใจผู้บริโภคไทยได้หรือไม่ สำหรับผู้ที่สนใจ Honda มั่นใจว่า พวกเขาจะสามารถแข่งขันกับตลาด EV ได้ด้วยจุดเด่นหลายอย่างเช่น แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงระบบปฏิบัติการ ASIMO OS ที่พัฒนาเอง และระบบ ADAS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ดังนั้นคำถามสำคัญคือ คุณคิดว่า Honda จะสามารถกลับมาคว้าแชมป์ในตลาด EV ได้หรือไม่ ชวนมาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเลย